พักฟื้นได้ปีนึง
อ๋อครับ ครับวันนี้มีโอกาสดีได้มาล้าง รถที่คาแคร์ของ นัดสานะครับร้านคาแคร์ซึ่งอยู่ในปั๊มน้ำมันเมืองนางถนนอุดร เลยนะครับจาก หนองบัวลำภูอุดรเลยช่วง นี้นะครับซึ่งอยู่ข้างศาลากลางใกล้ๆนี่เองนะครับ มีธุรกิจในการล้างรถมาเป็นเวลาหลายปีแล้วประมาณกี่ปีครับล้างรถที่นี่
5 ปีแล้วค่ะ
5 ปีผ่านมานะครับซึ่ง ผมไม่เป็นลูกค้าประจำที่นี่นะครับซึ่ง ปรากฏว่ามานั่งเป็นร่วม2 ชั่วโมงมาเห็นพนักงานที่นี่ คนสู้ชีวิตจริงๆครับซึ่งอยู่ข้างรถตรงนี้นะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ <laughs> มองแล้วอ้าวทำไมมีพนักงาน ที่สู้ชีวิตจริงๆนะครับ มีหลายชีวิตด้วยกันอยู่ในนี้นะครับ อันนี้เป็นเครื่องมือสำหรับ ใช้ในการเดินทางมาทำงานนะครับอยู่นี้นะครับ มาพอดีครับ ดูข้างๆนี้นะครับ คนนี้ครับ เสื้อสีเหลืองๆใส่แมสด้วยนะครับ ดูที่ขาข้างนี้ปกตินะครับ ตอนนี้กำลังทำงานอย่าง เข้มแข็งนะครับ ขมักเขม้นอยู่ในรถ ของผมนี่แหละครับตอนนี้ นั่งดูร่วม2 ชั่วโมงแล้วรถคันแรกของแม่บ้านมาล้างไปคันที่2พอดี นั่งไปนั่งมาก็เลยเกิดความคิดว่าคนสู้ชีวิตอยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับ ดูการทำงานนะครับ คล่องแคล่วรวดเร็วว่องไวนะครับ เราจะมาดูว่าเวลาเคลื่อนที่ไปจุดไหน ไปแบบไหนนะครับ ครับช่วงนี้เรามาดูด้านอีกด้านหนึ่งนะครับซึ่ง กำลัง เอา ดิน โคลนที่ติดแน่นอยู่ช่วงล่างของรถนะครับ รถเข้ามาเยอะวันนี้ครับที่มานั่งอยู่ช่วงนี้ประมาณเกือบ10 คันผ่านไปนะครับ นี่คือ คนสู้ชีวิตนะครับซึ่ง อาชีพนี้ ก็ ต้องใจรักจริงๆนะครับซึ่งเอามา ทำเป็นคลิปในวันนี้ ก็มีอยู่ทั่วประเทศนั่นแหละครับ แต่เรามาเจอ คนสู้ชีวิตมากกว่านั้นก็คือ พิการนะครับเดิมไม่พิการนะครับ ครับตอนนี้อยู่ด้านในอยู่นะครับยังไม่เห็นการเคลื่อนไหวที่จะให้เห็นชัดเจนว่า เดิม เป็นคนปกตินะครับ เวลาต่อมาได้เกิดอุบัติเหตุ ประมาณว่าขับรถไปชน รถบรรทุกอ้อยประมาณนี้นะครับทำให้ ขาข้างนึง พิการนะครับต้องตัดขานะครับซึ่งมี เป็นแบบ เกือบเอาตัวไม่รอดนะครับเกือบ ครับอยู่ด้านนั้นคนเสื้อเหลืองนะครับ ดูเขาทำงานแบบ ไม่คิดว่า เมื่อพิการแล้วจะไปไหนมาไหนไม่ได้นะครับแต่ตอนนี้สู้ชีวิตจริงๆครับ ดูนะครับ ตรงนี้นะครับ คุณณนะครับ เคยเป็นพนักงานที่นี่แล้วก็พักตัวฟื้นประมาณ1 ปีถามเจ้าของ กิจการนี้แล้วนะครับคุณสานะครับซึ่ง ได้บอกว่าเขาอุบัติเหตุนะครับแล้วก็ขาขาด ครับก็ถือโอกาส นะครับ ลูกค้าท่านใด ที่ อยากจะมาสนับสนุนนะครับให้ร้าน นี้มีรายได้ เพิ่มขึ้นนะครับซึ่ง มีคนอยู่ที่แขนดูครับแขนก็มีรอย นะครับมีรอยซึ่งเป็นรอย ที่เย็บหรือผ่าตัดประมาณนี้นะครับเนื่องจากอุบัติเหตุนะครับดูขาครับสามารถทำงานได้เหมือนกับคนปกติ ครับยืนได้แบบสบายๆนะครับดูขาครับ เป็นคนสู้ชีวิตจริงๆนะครับ แต่ตัวเองก็ไม่อยากจะออกเท่าไหร่หรอกครับ ไม่อยากออกคลิปเท่าไหร่ แต่ก็แบบว่าเราจะได้ ช่วยเหลือกันในเวลาต่อมาเผื่อมี การ ช่วยเหลือทางด้าน แบบพม.พัฒนาสังคมมีการช่วยเหลือ ครับคนพิการอะไรมาอย่างเงี้ยแกก็อาจจะได้ มีส่วนนี้นะครับอาจจะมา พาเจ้าหน้าที่มาดูประมาณนี้นะครับ ครับ นี่คืออุปกรณ์ที่พามาตามปกตินะครับ เมื่อเสร็จภารกิจตรงนี้ก็ใช้เครื่องมือ นะครับเป็นขาที่3นะครับ ในการช่วยไป เคลื่อนที่ได้แบบไม่เหนื่อยมากนะครับต้องมีขาแบบนี้คงรู้จักกันดีครับ สำหรับคนพิการนะครับ
รถช่วยหนูด้วยเกียร์ออโต้ได้
ครับ
เกียร์ธรรมดาไม่ได้
ก่อนหน้านี้ ก็ปกติขับรถได้แต่อุบัติเหตุก็ขับได้นะครับเป็นเกียร์ออโต้ประมาณนี้นะครับ
ขึ้นแค่
ครับครับ
สบายมาก
ครับ เป็นคนที่สู้ชีวิตจริงๆหันหน้ามาหากล้องหน่อยคุณนะหันหน้ามาหากล้องหน่อย ครับเป็นยังไงมาทำงานมีความสุขไหมครับ มีความสุขในการทำงานเนาะ ชื่อเราจริงๆชื่อว่าอะไรนะครับ
มานะชัยครับ
มานะชัย นามสกุลว่า
ยิ้มสวนครับ
อ๋อครับคุณมานะชัยมานะชัยลิ้
ยิ้มสวนครับ
มสวน ครับ อันนี้คือคนสู้ชีวิตนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ให้ เราได้ นำสิ่งดีๆ คนสู้ชีวิตแบบนี้ให้สู่โลกโซเชียลนะครับ ครับขอบคุณที่ติดตาม หรือว่าลงความคิดเห็นหรือว่าคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ